ดีทุกคน คลิปนี้พาทุกคนไปเที่ยวงาน Guardian Farm เป็นงาน ที่เขาเจ้าจัดขึ้นเนาะเป็นฟาร์มแห่งหนึ่งฟาร์มใหญ่ทุกคนเขาเจ้าจัดให้มีงาน โซ่เขาจะพาเฮาไปเลาะ แต่ละบอนแต่ละบอนเพื่อเบิ่งงัวเบิ่งสถานที่ต่างๆ ทุกคน เขาจะพาเฮาเลาะไปเบิ่งนำกันทุกคนว่าเขาสิพาเฮาไปได้ไรแหน่เขาจะพาเฮาไปเลาะไสแหน่พี่น้องไปนำกันเลย
เขาเจ้าก็สิพาเรานั่งรถแทรกเตอร์แล้วก็มาเลาะเบิ่งฟาร์มงัวแต่ละบ่อนแต่ละแห่งมีจักโตเนาะ สายพันธุ์อิหยัง ลูกจักโต ตัวแม่จักโต ตัวเถิกจักโต บอกละเอียดขนาดพี่น้อง ที่ทุกคนเห็นเนาะวิวงามธรรมชาติโอเคเลยโคตรมักเลยทุกคน ข้อยมักเลยเนาะระบบฟาร์มเขาคือใหญ่อีหลีเนาะงามเลยทุกคน รุ่นนำหลังเขาเจ้าก็ขี่ตามเรามาเรื่อยๆเนาะ งาน Event ฟาร์มแห่งนี้นะทุกคน ค่าเข้าละแม่นสิบสี่พาวด์ต่อหนึ่งคนเนาะ ภายในงานก็สิมีการโชว์งัว โชว์แกะ โชว์อิหยังหลายหลายอย่างพี่น้องก็จะมีพวกบูธต่างๆที่เขาเจ้ามาเนาะให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลรักษา การให้อาหารแกะ ให้อาหารงัว การใส่ยาเนาะ วิธีฉีดยา วิธีตัดขอกตัดขนอิหยังก็ว่ากันไปหลายอย่างพี่น้อง บรรยากาศภายในฟาร์มก็คือโคตรคักเลย สะออนงัวเขาเจ้าหลายแรงเนาะ มีหลากหลายสีสันเดะพี่น้อง แบบเวลาเราขี่รถเลาะขี่รถไปบ่อนนั้นบ่อนนี้น่ะมันจะบ่ได้น่าเบื่อพี่น้อง เพราะว่าหยัง เราเห็นหลายบ่อนหลายโซน หลังจากที่ว่าเรานั่งไปก็จะเห็นที่เขาเจ้าเฮ็ดน่ะทุกคน เห็นเขาเจ้าปลูกหยอกปลูกหญ้าปลูกข้าวโพด ปลูกหมากถั่วดิน ปลูกเพื่อให้สัตว์ ปลูกข้าวบะหลอกบะเล สะออนคักพี่น้องสะออนนะเขาเจ้ามีดินหลายนะ แล้วเขาเจ้าเฮ็ดการเกษตร เขาเจ้าเฮ็ดแบบเป็นระบบนะ ส่วนหลายเนาะอิหยังต่างต่างเขาเจ้าก็จะใช้แบบรถช่วยจั่งซี้นะ มันก็คือว่าบ่ได้ใช้แรงงานคนหลายปานใดเนาะที่ทุกคนเห็นโตเทิกพี่น้อง
Oh, this is oh this Simon Tell his name lawyer <laughs> ทนายความพี่น้อง <laughs> ยิบซอทอน Robio. This is nice name Robio. <laughs>
He's only two year old.
Two year old?
Two year old.
Oh, is he too big? Vegas ซื้อเพิ่นซื้อ Vegas พี่น้องตัวบักใหญ่ๆซะ
That's big.
Uh, yeah.
A year?
One year old.
One year old.
Yes.
What?
งัวพวกนี้ละแม่นสายพันธุ์วากิว from Japan.
แถวลูกเพิ่น Simmental cross ลิง ลิงทุกคน สายพันธุ์ลิง และแม่นสายพันธุ์ White Brief Shorthorn พี่น้อง ตัวสีขาว อันนี้ละแม่นสายพันธุ์การาเวป้านี่โตใหญ่ขนาดพี่น้องตัวนี้ตัวเทิก Stabilizer ว่าซั่น Stabilizer อันนี้เป็นสายพันธุ์ของอเมริกา สายพันธุ์งัวอเมริกา ฝั่งนั้นก็คือกัน This they all from American.
Well,
Bred in America originally.
they were bred in America originally.
Oh.
They're not,
U S A.
they're not from U S A.
You, yeah. Okay.
They're, they're, they're born. These are born in England, but they were originally from America.
Okay.
They were made in America,
Okay.
like the breed.
สายพันธุ์ทุกคน สายพันธุ์มาจากอเมริกา นี่สายพันธุ์กาสฟอนจากฝรั่งเศสพี่น้อง มันเป็นสายพันธุ์มาจากฝรั่งเศสแต่ว่าเขาเลี้ยงในอังกฤษนี่แหละทุกคน โตบักใหญ่ซะ อันนี้เป็นสายพันธุ์มาจากไอริชทุกคน งัวหาก็อายุหนึ่งปี โตบักใหญ่ซะ พี่น้องตัวนี้ใหญ่แท้ใหญ่ว่า เขาให้เฮาเดาน้ำหนัก ถ้าสมมุติว่าเฮาเดาได้ก็สิมีเขาสิมีรางวัลให้เด้อทุกคนป้าเขาว่าน้ำหนักคือสิสุด คือสิหลายกว่าพันโลเลยพี่น้อง ประมาณพันพันกิโลอัพไปจีโทใหญ่แท้พี่น้องซอนมันใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าควายอีก ใหญ่กว่าควายบ้านเฮาอีกพี่น้องสะออนบ้านเขาพี่น้องป้าใหญ่แท้ใหญ่ว่าเอ้ยชาเวอรี่พี่น้องตัวเทิก
ถัดมาโซนนี้เนาะบูธนี่เขาเจ้าก็จะจัดงานแสดงโชว์เป็น ear tag ต่างๆเนาะชนิดต่างๆสะยี่ห้อต่างๆเนาะมักแบบใดพี่น้อง ก็คือสามารถเลือกได้เนาะมีสีสันหลากหลายอย่างเลยให้เราเลือกเอาเนาะใน ear tag มันก็จะมีซิปน้อยๆเนาะเพื่อให้เราไว้ติดตามงัวหรือแกะของเราที่ทุกคนเห็นเขาโชว์เมื่อกี้เป็น candy นะขนมฟรีพี่น้องสามารถหยิบได้กินฟรีเลยจ้า
คือทุ่งเขาทุกคนทุ่งนาทุ่งเขาบาลีอ๋อบักใหญ่ๆ Yes.
Cow.
Okay. นี่ทุกคนนางเทิงบาทมา เขาก็สิพาเราขี่รถเลาะทุกคน เลาะเบิ่งนั่นเลาะเบิ่งนี่
มางานอีเวนต์สุดนี้ได้เรียนรู้หลายอย่างพี่น้องได้เห็นวิถีชีวิตเนาะ ขบวนการเนาะ ว่าเขาจะมีการจัดการบริหารฟาร์มเขาเจ้าแนวใดเขาเจ้าจะอธิบายให้เรารู้ว่าเออฟาร์มขนาดนี้เนาะ เนื้อที่เท่าใดเฮ็ดธุรกิจหยังแหน่เนาะ ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ใหม่ได้เห็นอันนั้นอันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ว่าเออมาอยู่อังกฤษแล้วข้อยบ่ซีเรียสบ่เหงาปานใดเพราะว่าอิหยัง ได้ออกไปเที่ยวไปทัวร์ตลอดแล้วอีกอย่างเราก็ใช้ชีวิตอยู่กับสัตว์อยู่กับแกะจั่งซี้ก็คือแบบ มีความสุขเนาะอาจจะบ่รวยแต่ว่ามันก็มีความสุขทางใจได้สัมผัสธรรมชาติได้อยู่กับสิ่งแวดล้อม และแล้วเขาเจ้าก็พาเรามาเบิ่งอีกหนึ่งธุรกิจของเขานั่นก็คือฟาร์มกังหันลมที่ผลิตพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานลมพี่น้อง บักใหญ่ๆเนาะต้นหนึ่งสูงขนาดทั้งสูงทั้งใหญ่เลยพี่น้องตาสะออนเนาะถ้าผู้ใดมีแบบนี้ก็คือสามารถใช้ไฟฟ้าได้ด้วยตนเองเนาะบ่ต้องใช้ไฟฟ้ารัฐบาลก็ได้พี่น้องซึ่งว่าเจ้าของฟาร์มเนาะเพิ่นมีหลายต้นหลายเสาเลยแบบนี้และห้องการไฟฟ้าหรือว่าหน่วยงานไฟฟ้าเนาะจะต้องจ่ายให้เลาปีหนึ่งสามสิบพันปอนด์ต่อหนึ่งต้น ซึ่งเลาก็มีหลายต้นเด้พี่น้อง เป็นครั้งแรกที่ข้อยได้เห็นกังหันลมไฟฟ้าแบบนี้เนาะที่ได้เห็นแบบตัวจริงนะส่วนหลายก็เห็นอยู่เห็นผ่านทางออนไลน์เนาะเห็นผ่านทางโทรทัศน์บ่ยูทอก YouTube อิหยังก็ว่ากันไปแต่ว่าได้มาเห็นตัวจริงได้มาสัมผัสเนาะโอ้พี่น้องใหญ่อีหลีสูงอีหลีเนาะสูงกว่าตัวจริง เอ้ยบ่แม่นพี่น้องสูงกว่าแบบที่ว่าเราเห็นในออนไลน์นะทุกคนในโทรทอกโทรทัศน์เนาะแต่พอมาเบิ่งตัวจริงแม่มึงเอ้ยสูงแท้สูงว่าเนาะเงยจนเจ็บคอก็ยังบ่ทันสุดเทื่อหลังจากนั้นก็พากันกลับพี่น้อง ทางที่เราจะกลับก็คือนี่แหละเป็นฟาร์มเนาะฟาร์มนี่เป็นฟาร์มของอันเจ้าของฟาร์มนะพี่น้องเป็นฟาร์มข้าวบาเรเนาะตาสะออนพี่น้องแหมใหญ่กว้างขวางขนาดเนาะก็จะเป็นฝูงงัวของเราซึ่งว่าในฟาร์มแห่งนี้มีงัวอยู่ห้าร้อยห้าสิบโตวนะมีคนดูแลอยู่สี่คนยังบ่ทันรวมลูกมานำทุกคนเฉพาะห้าร้อยห้าสิบโตวนี่ก็เฉพาะแต่ตัวแม่มันเนาะเราจ้างคนดูแลสี่คนฟาร์มแห่งนี้เนาะก็คือใหญ่อีหลีเนาะขี่รถจนเมื่อยก็ยังบ่ทั่วอยู่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะขอบใจหลายๆทุกคนที่เข้ามาเบิ่งขอบใจหลายๆทุกคนที่กดติดตามเด้ทุกคนนอกจากนั้นเนาะก็ยังมีหนองน้ำแล้วก็จะมีเป็ดบักหลายๆซะเป็ดพี่น้องเอ้ยเป็ดบ้านเขาบ่ได้ฆ่าบ่ได้แกล้งนะพี่น้องเป็นเป็ดแบบเขาเจ้าปล่อยเล่นตามธรรมชาติมันก็ใช้ชีวิตของมันเนาะหากินของมันบ่คือบ้านเราเนาะบ้านเรานี่บอกว่าบ่เหลือมีแกงมีอ่อมกันอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนจ้าบ๊ายบาย